สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องรถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวค่ะ วันนี้นะคะแปมจัดเป็นรถเก๋งขนาดเล็กค่ะ รถอีโคคาร์คันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง E นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยค่ะ รถสวยเกรด A นะคะ สภาพดีๆ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ คันนี้บอกก่อนเลยว่าไมล์น้อยจริงๆนะคะ นึกว่าป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ มาในราคาพิเศษเลย พิเศษจริงๆนะคะ ลูกค้าใครนะคะกำลังตามหารถ อีโคคาร์ เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้ในเมืองนะ หรือว่านักศึกษาจบใหม่พ่อบ้านแม่บ้านไว้รับส่งลูกนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนสบายๆ แน่นอนนะคะ และที่สำคัญคือเกรด A จริงๆค่ะ สภาพกริบเลย รอนะ รอเลยค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะคะ แล้วก็ใครมาดูใหม่ค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะว่าแปมมีรถสวยๆนะคะ มารีวิวอีกเยอะเลยนะคะ รีวิวให้ดูกันทุกวันจุๆไปเลยค่ะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คันนี้นะคะ เป็นเจ้า Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง E โฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาในราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะลูกค้าฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆไปเลยนะคะ เลขไมล์ค่ะ ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่มีกอ ไม่มีกลับ ฟังดีๆเลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพัน โล จริงๆ มาดูได้นะคะ เช็คได้ตรวจสอบได้เลยนะคะ ไมล์แท้ ไมล์เดิมนะคะ สเปคเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ราคา สามแสนเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างคุ้มค่าแค่ไหน นี่ค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ไฟหน้านะคะ เป็นฮาโลเจนนะคะ ไฟใสกริบค่ะ ใสตาแตกเลยนะคะ ขาวจั๊วะเลย น้ำไม่ขุ่นไม่หมองแน่นอนค่ะ ด้านล่างค่ะ ไฟ daylight นะคะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ กระจังหน้าแท้เดิม สีแดงเดิมๆออกห้างมาเลยนะคะ สีนี้เลย ไม่มีการกลับสีมาแต่อย่างใดนะคะ สำหรับ หนึ่งจุดสอง E นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะฝาครอบแบบนี้เดิมๆเลยค่ะ สเปคโรงงานค่ะนะคะ ไม่มีการดัดแปลงแน่นอน คันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กขนาดอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ล้อแม็กนะ สีแท้เดิมค่ะ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แปะอยู่ที่ ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกหูช้าง กระจกมองข้างนั่นแหละนะคะ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่สวยๆ สีเนียนๆค่ะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถแน่นอนนะคะ กระจกคันนี้นะคะ ทั้งสี่บานได้มีการติดตั้งฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลยนะคะ ฟิล์มไม่เข้มไม่สว่างเกินไปนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อ ด้านในนี่แหละใหม่กริปมากๆนะคะ โอ้โห เปิดมากลิ่นใหม่อบอวลมากๆเลย ภายในนะคะสำหรับ Nissan March หนึ่งจุดสอง E คันนี้ เป็นสีดำทั้งคันค่ะ เบาะผ้าแท้เดิมโรงงาน ไมล์ เจ็ดพัน โลไม่ต้องถามค่ะ สภาพใหม่กริป เหมือนไม่เคยใช้งานมาเลยดูค่ะ เบาะนี่เหมือนลงมาจากโชว์รูมเลยนะคะ ถ้าใส่ป้ายแดงนี่นึกว่าป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆ เนียนๆค่ะ ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยถลอกนะคะ ไม่มีรอยริ้วรอยขีดข่วนเลย เอาแบบเอาใบราคาออก ให้ดูนี่ เนียนกริบทุกจุด นะคะ ดูนะคะ พวงมาลัยเนียนๆ ใสๆ กริบกริบเลย พวงมาลัยเห็นไหมคะ สวยจัด ดูเลขไมล์กันต่อนะคะ แต่แปมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ แล้วก็ดูเลขไมล์กันไปเลย กุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้ เป็นกุญแจไข สตาร์ทนะคะ เห็นไหม นี่นะ นี่ค่ะ ชึ่งเดียวติด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าโล ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่มีกอ ไม่มีกลับแน่นอน เช็คได้เลยนะคะ นี่ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ แอร์จะเป็น manual แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แอร์ manual นะคะ ลมเย็น แอร์เย็นฉ่ำค่ะ วิทยุแท้เดิมโรงงานนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ สวิตช์ไฟทุกอย่างทุกช่องนะคะ รับประกันใช้งานได้ตามปกติเลย แผงบังแดดด้านหน้านะคะ ฝั่งซ้ายเนียนสวยกริบเลยนะคะ กระจก อ๋อไม่ใช่ไฟนะคะ ห้องโดยสารขออภัยค่ะ อันนี้ไฟห้องโดยสารติดนะคะ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกแต่งหน้าให้แบบนี้เลย นี่ ใหม่สวยกริบเลยนะคะ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย นี่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นี่ ออปชันก็ค่อนข้างที่จะ พอได้เลยนะลูกค้า แต่สภาพนี่คือกริบจริงๆ กระจกนะคะ ทั้งสี่บานเป็นปรับด้วยไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ แต่เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะ เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ ดูโครงสร้างกันหน่อย ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขค่ะนะคะโครงสร้างเดิมเลย รับประกันนะคะ รถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะคะ ใครออกรถไปแล้วนะคะ ตรวจสอบพบเจอ เอามาเลยค่ะ เอาข้อมูลมาเลยค่ะ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ นี่ซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะกล้าวารันตีเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าบอกป้ายแดงนึกว่าป้ายแดงเลยนะ เบาะไม่ช้ำแน่นอนนะคะ เลขไมล์ เจ็ดพันหกร้อย โลนะคะ เจ้าของเก่านี่ไม่รู้เอาไปจอดไว้ไหนมานะคะ แทบไม่ได้ใช้เลยนะลูกค้า นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยตอนนี้นะคะ แอดไลน์หรือโทรหาแปมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ เบอร์โทรแปมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอด้านล่างขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ด่วนก็โทรมาเลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่ร้านสนุคานะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีเลยนะคะ อยู่ถนนร่มเกล้าค่ะ อันนี้คือบิ๊กซีร่มเกล้านะ นี่นี่ตรงข้ามเลยนะคะบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ location หาง่ายมากๆเลย มาดูกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของเจ้า Nissan March นะคะ สวยใหม่กริปทุกจุดจริงๆนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลย แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ นี่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายใสกริบค่ะ ไม่ขุ่นไม่หมองแน่นอนโหใสกริบขนาดนี้เอาอะไรมาขุ่นใช่ไหมคะอ่าไฟเบรกดวงที่สามใช้งานได้ตามปกตินะคะ ฝาท้ายมีไล่ฝ้านะคะ ที่กระจกโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ เนียนสวยกริบเลยนะคะ ไม่มีคราบกากเกลือแน่นอนค่ะ รับประกันนะคะรถเกรด เอ แล้วก็รับประกันความใหม่เลย เปิดฝาท้ายให้ดูกันหน่อย นี่เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายเปิดแบบ แมนนวลเลยนะคะ เปิดออกมานี่ค่ะ ห้องโดยสารนะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ อันนี้เป็นฝาครอบปิดสัมภาระด้านบนนะคะ ถอดออกเวลาไม่ใช้นะ ถอดออกแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เบาะแยกพับเป็น สี่สิบ หกสิบ เห็นไหมคะ แยกพับสองฝั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายกับการใช้งานเวลาขนของหรือขนสัมภาระชิ้นใหญ่นะคะ พับลงไปสองอันได้เลยนะคะอ่ะเราให้ดูนิดนึง เปิดตรงนี้หน่อย นี่ค่ะ ยางอะไหล่เราก็มีให้ด้วยนะคะ แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบๆเลยนะคะ พร้อมใช้งาน รอยเมคอาร์ตชัดๆ รอยซีลชัดๆแบบนี้ค่ะ รถสวยเดิมไม่มีชนนะคะ เห็นไหม รอยอาร์ตสวยๆเรียงตัวกันกลมๆชัดๆแบบนี้รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ ดูโครงสร้างหน่อยนะคะ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมใดๆนะคะ ฝาท้ายแท้เดิมค่ะนะคะน็อตเดิมๆไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยไขเลยเห็นไหมคะน็อตเนียนๆนะคะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยถอดเลยนะคะ รถสภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะคันนี้ เซฟเงินในกระเป๋าลูกค้าไปหลายแสนเลยนะ ถ้าขึ้นโชว์รูมคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทแน่นอนนะคะ วันนี้เอาไปเลยค่ะในราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ อนุมัติไวนะคะ ภายใน สอง ชั่วโมงนะคะ ใครเข้ามาหาแปมที่ร้านนะคะ อนุมัติภายใน สอง ชั่วโมงขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลค่ะ แปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับจองออนไลน์นะคะ โอนจองได้ค่ะ เชื่อถือได้นะคะ นี่ค่ะ เบาะสวยๆเดิมๆ ไม่มีช้ำเลยค่ะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ใหม่กริบเลย นี่ ใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้เชียร์เลยจริงๆ ไมล์ เจ็ดพัน โลลูกค้า ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลค่ะ นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดเก๊ะให้ดู ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ทุกช่องเลย เห็นไหม คู่มืออะไรก็คือมีให้ครบหมดนะคะ คันนี้เล่มทะเบียนมีนะคะ เล่มทะเบียนไม่เคยชำรุดหรือสูญหายเลยนะคะ เล่มทะเบียนมีให้ครบนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ นี่ ดูค่ะ ความสวย ดูหัวน็อตนะคะ หัวน็อต ฝั่งนี้เนียนๆค่ะ ไม่เคยถอดแกะไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทุกจุดค่ะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ คันนี้เจ้าของมือเดียวแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ นอกจากจะออกรถฟรีดาวน์แล้วนะคะ ออกรถวันนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ ขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ป้ายแบบหล่น อ่ะ โอเค นะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าค่ะ ของจริงนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ก็ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามานะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ แอดไลน์ได้ค่ะ มาพูดคุยกันก่อน ปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องไปค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เราสปาห้องเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกรถไปให้สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไร น้ำมันเครื่องนะคะ เราดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบเลยนะคะ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ เครื่องแห้งๆเลยเห็นไหมคะ เดิมๆทุกจุดค่ะนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ไม่มีแตกหักนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมส่งมอบเลยนะคะ สวยๆเดิมๆกิ๊บๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ให้ดูตัวน็อตที่บานพับนะคะ ฝากระโปรงหน้าซ้าย น็อตไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ แล้วก็ไม่เคยไขเลยนะคะ รอยซีลสวยๆเลยเห็นไหมคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะ นี่สติกเกอร์มอกนะคะ หรือว่าสติกเกอร์ต่างๆนะคะรอยอาร์ตกลมๆ สวยๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะ รับประกันเลยว่าฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวน็อตที่ฝากระโปรงด้านขวานะคะ นี่เนียนสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอด ไม่เคยไขเลย ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะอะดูโครงสร้างต่อเลยนะคะ ดูโครงสร้างต่อเลยนี่ เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ แผ่นเพจแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ เลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะ รอยอาร์ตนะคะ สวยๆ กลมๆ ชัดๆ ค่ะ โครงสร้างเดิมเลยค่ะ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อม และไม่มีคดไม่มีงอนะคะ เดิมๆค่ะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้าคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Nissan March นะ หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์ เจ็ดพันหกร้อย กว่าโลเท่านั้นนะคะ ในราคานะคะพิเศษมากๆเลย ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ โทรหาแปมนะคะ หรือแอดไลน์ได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก ค่ะ ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงคันนี้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยอนุมัติภายใน สอง ชั่วโมงขับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลย โอนจองออนไลน์มานะคะ แบบมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้ แต่ไม่สะดวกมารับรถนะคะ แบบมีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์นะคะนำรถสวยๆของท่าน ขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใครต้องการรถคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ใครจองก่อนล็อกรถให้ก่อนนะคะ ใกล้ถึงสิ้นปีแล้วนะ ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวนะคะ จัดเลยคันนี้ผ่อนสบายๆค่ะ ออกรถง่ายๆ ได้ทุกอาชีพแบบนี้นะคะ รีบเลยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ รถเกรด A สวยๆแบบมีรีวิวอีกหลายๆวันเลยนะคะ หลายๆคันเลยด้วยนะ รีวิวทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าแปมจะเอารถอะไรมาให้ดูอีก อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ